ภาวะทางกายใจอันไหนกำลังเด่น ให้เห็นอันนั้นแหละ เห็นจนกว่าจะหายไปให้เห็น ถาม หากจิตสงบตั้งมั่นแล้ว การฝึกแยกรูปแยกนามต้องเริ่มปฏิบัติอย่างไร keyword คือ ภาวะทางกายใจอันไหนปรากฏก่อน ให้ดูอันนั้นก่อน อันไหนกำลังเด่น ให้เห็นอันนั้นแหละ เห็นจนกว่าจะหายไปให้เห็น ถ้าฟังดูคลุมเครือ ก็จับสังเกตแบบ back to basic ครับ หลังตั้งหรือหลังตรง กำลังหายใจเข้าหรือหายใจออก เกร็งตรงไหน อึดอัดตรงนั้นใช่ไหม ผ่อนคลายตรงไหน สบายตรงนั้นใช่ไหม จิตของแต่ละคนคัดเลือกภาวะมาให้ดูต่างกัน บางครั้งกายโปร่ง บางครั้งกายทึบ ยิ่งจิตมีความใหญ่เท่าใด กายยิ่งดูเล็กลงเท่านั้น แต่จะโปร่งทึบใหญ่เล็ก หรืออื่นๆ มันไม่เท่าเดิมไปเรื่อยๆ จิตที่ตั้งมั่นย่อมรู้เองเห็นเอง และไม่ต้องสงสัยเพิ่ม ไม่ต้องพยายามรู้อะไรเพิ่ม แค่เพิ่มการรู้ซ้ำๆเข้าไปอย่างนั้นแหละ สุดท้ายจิตจะได้ข้อสรุปเองครับว่า กายใจไม่เที่ยงจริงๆด้วย กายใจไม่ใช่ตัวเราจริงๆด้วย ที่ตรงข้อสรุปนั้น ความคิดจะล่องหนหายไป เหลือแต่อาการรู้ตื่นอยู่ จะหลายนาที จะหลายชั่วโมง หรือจะหลายวัน ก็ขึ้นอยู่กับระดับความตั้งมั่นของจิต